ครับ วันนี้เราจะมาบอกสายลายสายของกล่องแดงนะครับ ตัวนี้คือสาย Hall sensor นะครับ ชุดนี้นะครับ คือจะปลั๊กในทั้งปลั๊กเลยนะครับ จะแยกมา Hall sensor ต่างหากนะครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็นี้นะครับเขามีสีบอกนะครับ ปกติถ้าบางตัวไม่มีนะครับ เราก็จะต้องพลิกดูตามตัวนี้นะครับ ดูตามสายตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ไล่ตามนี้นะ ถ้าไม่มีนะ แต่ตัวนี้มีก็ใส่เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็ไล่จากทางนี้ก่อนเลย ทางนี้ก็ชุดบนนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เป็นเกียร์1 2 3นะครับ มีนี่นะครับ มี1 2 3เนี่ยนะครับ ก็ไล่เลยนะครับ1 2 3นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นวัดความเร็วนะครับ ตัวนี้วัดความเร็ว มาตรงนี้เป็นถอยนะครับ ตรงนี้ถอย ถอย แล้วก็มาตรงนี้เป็นเรียนรู้นะครับ สายเรียนรู้นะครับ เสียบแล้วก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้เป็นเรียนรู้เพื่อสลับทางหมุนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสียบออกตัวแรงนะครับ ถอดออกตัวเบานะครับ ตัวนี้นะ คู่นี้นะครับปลั๊กอยู่ตรงนี้นะ ส่วนชุดนี้เป็นกันขโมยทั้งเซตเลยนะครับ ปลั๊กคู่นี้จะเป็นไฟนะครับ เป็นไฟเข้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณเลี้ยงนะครับ โอเค แล้วก็มาปลั๊กต่อไปเลยนะครับ ปลั๊กต่อไปตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ คันเร่งมี3สีนะครับ ก็จะมีแดง ดำ แล้วก็เทานะครับ คันเร่ง แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเบรกนะครับ เบรกต่ำเบรกสูงนะครับ เบรกต่ำเบรกสูงก็เบรกต่ำก็ไฟลบนะครับ เบรกสูงก็ไฟบวกนะครับ ตัวนี้ก็มาวัดโวลต์นะครับ วัดโวลต์ก็จะมีแบบบอกโวลต์เป๊ะเลย แล้วก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้ก็สีเขียวนี่ก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ เขียวขาวนะ ตัวนี้เป็นบอกโวลต์นะครับ สีเหลืองนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ ตัวนี้เป็นไฟสวิตช์นะครับ เส้นนี้คือไฟสวิตช์นะครับ จะมีหางปลานะ จะมีหางปลาไฟสวิตช์ ไฟสวิตช์ช่างก็จะไปต่อไปใส่สวิตช์ข้างนอกนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ขั้วลบนะครับขั้วลบ ตัวนี้ขั้วบวกนะครับ ไฟ 48 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะ หน้าตรงนี้มี 48 60 72 นะครับ ให้เลือกนะครับ เลือกใช้นะ กล่องตัวนี้ 45 แอมป์นะครับ โอเคครับ ก็มาเสียบสายรองกันเลยนะครับ อันดับแรก ต่อสายมอเตอร์ก่อนนะครับ มอเตอร์3เส้นเข้า Hall sensor เข้านะครับ แล้วก็ Hall sensor เข้าเสร็จแล้วก็ ยังไม่ต้องต่ออย่างอื่นก็ได้ครับ ก็ ต่อไฟเข้าไปเลย ต่อไฟเข้าแล้วก็ เปิดสวิตช์เข้าเลยครับ อันดับแรกให้เราเรียนรู้เขาก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะ ดูเลยนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าเขาหมุนผิดทางนะครับ ก็ให้เขาหมุนมาทางนี้นะครับ เสียบอีกทีนึงนะครับ ถอดออกครับทีนี้ก็ เร่งคันเร่งได้เลยครับ แล้วก็ต่อสายคันเร่งนะครับ แล้วก็เร่งได้เลย
ตัวนี้เป็นล้อ 48 โวลต์นะคะ 450 วัตต์เนาะ แรงมากนะคะ เพราะว่ากล่องเขาเป็นกล่อง 1,500 วัตต์นะตัวนี้
นะครับส่วน อีกอย่างก็คือสายเบรกนะครับ สายเบรกนะ ตัวนี้ก็เบรกต่ำที่ให้ดูนะครับเนี่ยเบรกต่ำนะครับ แต่ว่า อันนี้คือยืมสายลบนะครับ เพราะว่าตรงหน้าปัดเขาจะมีสายลบอยู่ในแจ็คเสียบเขาอยู่แล้วนะครับ ก็มาเร่งคันเร่งเลยครับ สายหลุดนะครับ ตัวนี้ส่งมาแต่ คันเร่งกับ มอเตอร์นะครับแล้วก็กล่องนะครับ สายชุดกลางไม่ได้เอามานะครับ ครับ ชุดสายกลางถอดยากไม่ต้องถอดมาก็ได้นะครับ ถ้าว่ามันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวลองเบรกดูนะครับ นี่คือเบรก เราก็จะตัดกระแสไฟออกไปนะครับ
แต่คันเร่งยังไม่ปล่อยนะคะ เห็นไหมคะดูสองมือนะ
เร่งไม่ปล่อย
เบรกต้องต่อนะคะ ถ้าเบรกไม่ต่อจะทำให้ล้อมีปัญหาถึงกับล้อไหม้ได้เลยนะ ระบบเบรกต้องต่อนะคะ เนาะช่างทองจะพูดทุกคลิปเลยนะ ไม่ต่อไม่ได้นะคะ
โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มาบอก
มาบอก
เกี่ยวกับสายนะครับ
สายกล่องแดงเนาะใครที่อยากเปลี่ยนเป็นกล่องแดงนะคะ ก็สามารถ ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ